เรื่องควายๆของคนไม่ควาย การที่จะมีควายเข้ามาในเกมนั้นเป็นเรื่องปกติมากๆ ยิ่งถ้าเป็นเกม MOBA เนี่ย เรียกได้ว่าทุกตัวละครต้องมีตัวละครที่คล้ายๆ ควาย และวันนี้เราขอนำเสนอ ควายปรับใหม่ไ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 ม่เดี๋ยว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 ลูก offlane เหรอ อูบ้าไม่กอด
ขั้นเทพเว็บคู่ใจสายเติมเกมรวมมิตรทุกเกมที่คุณกำลังเล่นในขณะนี้ไม่ว่าจะเป็น ROV Free Fire FIFA Speed Drifter รวมถึงบริการขาย item code เกมต่างๆ สามารถแวะเข้าไปชมได้ในเว็บขั้นเทพ .in dot th by admin เต้ยลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผม
ฮ่าโฆษณาเสร็จแล้ว ในขณะโหลดตัวละครผมมีคำถามอยากจะถามท่านผู้ชมครับผมเอ่อผมใส่โฆษณาเว็บขั้นเทพมาเนี่ยท่านผู้ชมรำคาญหรือเปล่าฮะ <laughs> คอมเมนต์คอมเมนต์ให้ผมหน่อยผมอยากรู้เออที่ผมใส่มาผมไม่เคยถามเลยนะว่าแบบท่านผู้ชมรำคาญหรือเปล่า หรือว่าอะไรยังไงนะฮะเออคอมเมนต์ให้ผมดูหน่อย ผมจะได้แบบนำไปปรับปรุงและปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะครับผมโอเค วันนี้เราจะมาเล่นควายโตโร่นะฮะจริงๆมันเป็นกระทิงนะ <laughs> แต่ผมชอบเรียกมันว่าควายพี่ถึกบึกบึนนะครับผมปรับใหม่พุ่งไกลกว่าเดิม skill สองเบาลงนะฮะแค่นั้นแหละหลักๆนะครับผม skill หนึ่งพุ่งไกลมากนะก็ก็ไม่มากหรอกเพิ่มขึ้นเมตรหนึ่งแต่มันดีมากนะครับ skill สองเบาลงโอเคก็ไม่เป็นไรนะฮะยังถือว่าเป็นตัวที่ถึกมากๆมาฝั่งเราใช้เป็นไวโอเลตนะฮะมูลาดปลาโอ้ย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 ตินเห็ดตินเห็ดอือหือเสีย flick ครับผมเสีย flick ครับผมได้ไหมเอาแล้วไม่มีเอาเดี๋ยวโอ้โหแล้วมึงยิงทำไมเนี่ย <laughs> ก็นึกว่ามึงจะตามมาเพื่อนไม่ตามเหรอไม่ตามเราก็ถอยดีครับผมรออะไรล่ะฮะไฮไลท์ก็คือฝั่งเราใช้เป็นลูก offlane ฮะเจอโอเมก้าเอ้าโอ้โหกูยังไม่ได้พูดอะไรเลยโอ้โห <laughs> คือแบบพูดยังไม่จบเลยเมื่อกี้ <laughs> ตายปั๊บทันทีโอ้โดนโอเมก้า first blood ว่ะท่านผู้ชมลูกเราโอ้โหโรชีสคือเล่นโตโร่เนี่ยผมเกลียดคนเดียวเลยโอ๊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 ยอือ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 ถอยไปยอนถอยไปผมเกลียดคนเดียวเลยก็คือยอนฮะเออผมเกลียดยอนมากๆเลยสำหรับการเล่นโตโร่ฮะ <laughs> คือถ้าเราไม่ถึงตัวยอนอ่ะท่านผู้ชมบอกเลยว่าเราโคตรละลายฮะพี่พี่ Hayate ไม่น่าเกลียดกว่ายอนเหรอพี่ Hayate เก่งกว่าคือถ้าผมเล่นโตโร่อ่ะผมไม่เกลียด Hayate นะเว้ยเพราะว่า Hayate มันลำมาผมชน skill หนึ่งได้เว้ยแต่ยอนเนี่ยมันแล้วมันก็หนีแล้วก็หนีฮะแล้วถ้าสมมุติว่าทีมเราล้วงไม่ได้อะท่านผู้ชมคือเราหายเลยนะเว้ยโอ้โดนมัน true damage มาเรื่อยนี่อย่างเกลียดโอเคแต่เกมนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับหนึ่งหนึ่งไปแล้วฮะมูลาดเก็บ stack อยู่มูลาดมังกรไม้เข้าไปฟันมูลาดมังกรลีแล้วนะ <laughs> โอเคตีมูลาดตีไปช่วยเพื่อนมูลาดเออเดี๋ยวตีรอแล้วกันมันจะให้เราทำอะไรวะเนี่ยมูลาดให้เราตีรอตีรอก็ได้งั้นอ่ะผู้ยอนจะมานะฮึบกันยอนกันยอนอย่าให้ยอนเข้าไปเออมีหน้าเอ้าโดดมาทำไมเนี่ยเอ้าหูยตาย ย้อนเข้าไปไม่ได้ก็จะเป็นอย่างนี้ฮะ แทงก็จะละลายหายไปเป็นผุยผงครับ หายไปเป็นผุยผงซะเถิดครับ ฝั่งเราเป็นไวโอเลตนะไวโอเลตปรับมาใหม่ด้วยแผ่นนี้นะผู้ชม โหดขึ้นเขาว่างั้น ลุยยอนกันเถอะ แต่คีล่าลงนะ ถอยแล้วจ้าคีล่าลงคีล่าลงนี่ไงมาละ Hello เราไม่ยอมทิ้งยอนอู้ ฮึบอ่าชดชื่นอ่าชดชื่นพุ่งไกลชิบหายเลย <laughs> คือเมื่อก่อนมันพุ่งใกล้ๆนะโตโร่แต่เดี๋ยวนี้พุ่งอย่างไกลฮะ โอ้โหแล้วเป็นการพุ่งที่แบบ ขัดแอนิเมชันได้ทุกอย่างบอกเลย นกเพื่อนนก นกโอ้โหไม่ทัน โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยทำเพื่อหนีทำเพื่อหนีฮึบ วิ่งแล้ว วิ่งแล้วเนี่ยโดนยอนฟรีโอ้โหไปแล้วเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห เอาเรื่องจะจ่าโอ้จะตายแล้วว่ะ จะตายแล้วง่าไม่มีใครมาเลย โอ้ยมันเอาแตกเลยปะเนี่ยโอ้โหแตกจริงว่ะโอ้โหไอยอนมึงโดน nerf แล้วจริงเหรอเฮ้ย โอ้โห patch นี้ยอนโดน nerf นะท่านผู้ชมโอ้โหแต่มันยังเล่นได้นะ มาแล้วโอเมก้ามันเข้าไฟแล้วโอเมก้ามันเข้าไฟแล้วคีล่าคีล่าคีล่าก่อนคีล่าก่อน คีล่าก่อนแข็งไปแล้วด้วย แข็งไปแล้วด้วย กูพุ่งไกลขึ้น ไม่รู้เหรอไอ้เต้าตายเรียบร้อยแล้วเสียร่างต่อปะเนี่ย โอ้โหทำไมเกมมันยับเยินจังวะ <laughs> ยอน ยอนมึงอยู่ใส่ยอนยอนยอนอูสปินว่ะโอ้โหไม่ทัน อือ เอาคนนี้ก็ได้คนหลุดคนหลุดคนหลุดอุ้ยอย่าบอกว่ามันไม่ตายนะ โอ้โหผมร้องไห้เลยนะเออดี สวย ไปใส ขออึบหน่อย อุ้ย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  เรียบร้อยฮะเรียบร้อยฮะความล่างเราฮะเรียบร้อยเลย <laughs> ที่เรียนหน้าคือเล่นโตโร่เกียรติอย่างหนึ่งก็คือโดนฟรี โดนฟรีแล้วก็เพื่อนเข้าไม่ได้เนี่ย หรือเพื่อนเราไม่เข้าวะเกมเนี่ย ผมรู้สึกว่าจะมีแต่ผมเข้านะ ผมเข้าแล้วแบบเพื่อนชอบถอยเออย้อนไปบนแล้วครับ โอเมก้าอยู่ล่าง เอาไงดีวะ คีล่าโอ้ยโอ้ยตายปะน่ะมูลาดผมผมไม่นะ โอ้โห ตายจริงด้วยโอ้ยมูลาดโดน solo queue ขี้หายเราผมต้องช่วยลุกก่อนวะลุกลุกลุก ลุกมึงโดนยอนแน่ลุก <laughs> โอ้โหอย่าหาทำมันไม่ใช่ patch เก่าๆ จริงๆลุก offlane ผมเคยทำนะ เอามาเจอฟอร์เรนอะไรเนี่ยท่านผู้ชมเย้ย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 ป้อมกูป้อมกูเออ แหกเสียบนด้วย โอ้โหเกมอย่าง <laughs> เกมอย่างเละเลยครับ โอ้โห คือลุก offlane มันเล่นได้อะเมื่อก่อนแต่ตอนนี้มันเล่นไม่ได้แล้ว เออ เออเออ เออเอาลุกมาเจอโอเมก้าเหรอเพื่อนฆ่ามันโอเค ย้อนอุ้ยไปถึงได้ไงวะ โอ้โหสุดระยะพอดี สุดเลย <laughs> แบบอยู่ปลายเขาเลยนะเมื่อกี้ อยู่ปลายเขาเราเลยนะ โดดไปหาเพื่อน โดดไปหาเพื่อน อย่า อย่าทำอย่าทำนอน อย่าทำนอน อย่าทำนอน โอเมก้ามาแล้ว ลูกสู้โอเมก้าไม่ได้ท่านผู้ชม เออจะสู้ไงวะ เวลาจะวิ่งเข้าไปยิงโอเมก้ากด ulti นี่กระเด็นออก นะฮะ โอเมก้าโกงอ่ะแผ่นเนี้ยโอ้โหแล้วลูกกู <laughs> ลูกป่านี่ว่าว่ายากแล้วแผ่นเนี้ยลูกเลนอีกโอ้โหลงแรงจริงปะเนี่ยเราอะ โอเคไม่เป็นไรฮะบ่นไปงั้นเลยฮะ บ่นไปผมก็อัดคลิปเหมือนเดิมเลยฮะไป บืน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 กันบนสักคนสิเพื่อนลูกนายไม่ไปกันบนนะเพื่อนนายเป็น offlane นะเพื่อน โอ้โหเอากูแล้วครับเอากูแล้วครับ เอ้ยอุ้ยไม่ถึงอีกแล้ว โอ้ยไม่มีใครไปกันบนน่ะ เดี๋ยวกูต้องไปกันเหรอ <laughs> เอาแล้วเดี๋ยวเออเออเออได้อยู่ได้อยู่แต่ต้องกันว่ะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แตกแตก โอ้โหเราให้ <laughs> เดี๋ยว damage ไหนตี creep วะเนี่ย เดี๋ยว damage ไหนตี creep วะ skill สองมันเบาลงนะผู้ชมเดี๋ยวผมใช้ให้ดูถ้าไม่เชื่อฮะ คืบเนี่ยเห็นไหมโคตรเบาเลย <laughs> เมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นพันเลยนะ skill สองอะ เออ เนี่ยเบาชิหายเลยฮะ เมื่อก่อนคือแรงมากแต่ก็นะ ตอนนี้คือ skill หนึ่งแล้วไกลขึ้นนะฮะ skill สองมันก็เบาลงก็ไม่แปลกหรอกครับเดี๋ยวมันโกงไป โตโร่อือ ต้องปรับให้ดีกว่านี้นะโตโร่ นะครับ ดีกว่านี้คือผมบอกเลยว่าติด meta แน่นอน โอเค โอเค ฮึบฮึบ ฮึบโซนโซนเพื่อนโดนล้วงนี่ปัญหากูมาละ ปัญหาของกูมาแล้ว โอ้ย ออกได้อยู่นะไม่ต้องช่วยไม่ต้องช่วยไม่มีใครมาช่วยหรอก พูดไป <laughs> เพื่อนกลับบ้านหมด กีล่า เฮ้ย โอ้โหมูลาดฆ่ามัน กันคีบให้ กันไงดีวะเนี่ยโอ้โห เออเพื่อนมาแล้วเอออุ้ยลีเลน่าเสีย flicker เมื่อกี้ ลีน่าเสีย flicker อืม คือตัวโล่มันเหมาะกับมันเหมาะกับ comp โถมเนาะท่านผู้ชม ทีมเรามันไม่โถมว่ะ มันมีตัวโถมโอ้ยตัวโถมเราเยอะอยู่นะแต่ว่ามัน ว่ามันเล่นไม่ได้ว่ะเพราะอะไรวะ <laughs> มันเล่นไม่ได้อะ ตัวโถมเรามีลูกมีมูลาดนะ เออ นะครับผมแต่ไวโอเลตกับอ่าอิชานี่ไม่ต้องไปนับฮะไม่ใช่ตัวโถมเท่าไหร่ นะครับผมอิชาก็เป็น เรียกได้ว่ากึ่ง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 ช่วยช่วยเหลือตัวเองตายมันนะลูกโอ้โหสู้โอเมก้าไม่ได้เลยเลือดไม่ลดเลย เลือดไม่ลดเลยครับมาช่วยอยู่ ฮึบ ป้าป้าถอยไป ถอยไปข้าจะปกป้องพวกเจ้าเอง สิบต่อสิบสามสกอร์ไม่ได้ไม่ได้ห่างกันเลยนะ แต่ป้อมนี่ยังขาดฮะ โอ้ ผมว่าไม่ควรเอามาลูก offlane <laughs> มึงเปลี่ยนลูกเป็นลิปโป้ยังจะดีกว่าอีกเกมเนี้ยโอ้โหเอาตัวที่แบบ ง่ายๆหน่อยง่ายๆในการ off หน่อย อืมเล่นไงวะ เล่นไงวะ เล่นไงอะ ต้องรอไวไวโอเกิดเหรอ ไวโอต้องเกิดแบบเกิดเกิดโคตรๆเฮ้ยใครเขาโอ้โห ไม่ทันนะแบบเนี้ยไม่เข้าแบบเนี้ยผมตามไม่ทันนะ โอ้โหไปแล้ว โอ้ยอย่าให้ยอนยิงเรา อืม เอ้ย เออถอยก่อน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 เออโอ้ยนั่นไงนั่นไงเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว อยากช่วยจัง อยากช่วยจังอ่ะอยากช่วยจัง ฮึบ เอาหน่อยเอามาหน่อยเอามาเนี่ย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 เอา โอ้ ว้าว โอ้โห ผมรู้แล้วเล่นไม่ได้เพราะอะไรเพราะคีล่าฮะเกมนี้ผมต้องรีบขึ้นกันเวทว่ะได้ไก่อาแล้วคือขึ้นต้องขึ้นทอยมาอีกอันเลย นะฮะเพราะว่า สองเมดลิเลน่าแล้วก็คีล่า ใส่เราแป๊บเดียวเราหายว่ะ อืม ปิดได้ไหมเนี่ย โอ้เอ้ยครึ่งหลอดว่ะ ครึ่งหลอดนะ แต่ว่าผมฆ่าผมว่าฆ่าไม่ได้ว่ะเชื่อไหม <laughs> เชื่อไหม อ่ะชนไปงั้นๆแหละกูรู้ว่ามึงไม่ตายหรอก <laughs> กูเล่นมึงมาก่อนมีหน้าไม่เอาไม่เอาไม่เอาคนนี้ไม่เอาคนนี้ โอเมก้าปล่อยกูไปเถอะโอเมก้าโอเมก้าโอ้ยหิวขนาดนั้นรู้ว่าเก่งแบบเนี้ย โอ้โห ดูเลือดผมลดท่านผู้ชมแล้วดูเลือดมันไม่ลดเลย <laughs> ผมทำอะไรมันได้บ้างวะเนี่ย <laughs> หวังพึ่งวะ มูลาดแยกดันไปนะเอาแล้วครับได้ป้อมแรกมาฮะตีไข่แตกครับผมในจังหวะนี้นะฮะแต่รู้สึกว่ามูลาดโดนไล่ครับ จากโอเมก้าโอเมก้ามันเป็นตัวไล่คิวไปแล้วเหรอทุกวันเนี้ยเป็นตัวไล่คิวเออเออเฮ้ยเฮ้ยลุกลุก อุ้ยเชี่ยลุกถอยไปเออปล่อยผมตายผมอย่าอย่าอย่ากลับมาอย่ากลับมา มึงตายแล้วมึงตายลุกมึงมึงกลับมามึงตายเออเฮือดูกูดิ <laughs> ดูกูดิกูยังตายเลยลุก <laughs> โอ้ เออ ไม่กล้าตันป้อมได้ด้วยวะโอ้โหยังโกง ทีมตรงข้ามมันก็มันก็แบบ มันก็ไม่ได้มีตัวโกงเยอะนะแต่ทีมเรามันเล่นไม่ได้วะ มันเล่นไม่ได้จริงๆ โอ้โห อีชา เออโอเคฮะ ผมว่า จี จี แล้วเกมเนี้ย <laughs> เออปรับใหม่ ผมว่ามันมันดีขึ้นเยอะนะตัวโล่แต่ว่า ทีมผมมันเล่นไม่ได้อะเกมเนี้ย <laughs> ทีมผมมันเล่นไม่ได้จริงๆอะเออแต่มันปรับมาดีแล้วนะโตโร่พุ่งไกลเนี่ย เฮ้ย เอาว่ะเผื่อพลิกได้ว่ะเผื่อพลิกได้ว่ะมามึงขึ้นมา มึงขึ้นมาดิ <laughs> ขึ้นมา มึงหามูลาแล้ว ตายไปเนี่ย ผมว่าไม่น่าเหลือว่ะ รอดไหมเนี่ย ปล่อยไปเออไม่รอดครับผมไปผมจะตายคนผมจะตายเป็นเพื่อนคุณ ไม่ได้ล้อเล่น ล้อเล่นยอน ยอน เออถอยโอเค ยังไง เผื่อพลิกได้วะเผื่อได้วะ ยังไงดี มังกรก็เข้าเออเพิ่งได้กันเวทได้กันเวทแล้วได้กันเวทแล้วได้กันเวทแล้ว ได้กันเวทแนว คุบสามไปดิช็อตนี้โอ้โห ออกหมดเลยเออชนสามอย่างงามมีแต่ตัวจะตายดูดิดู <laughs> มีแต่ตัวจะตายแต่ทีมกูทำอะไรไม่ได้เลยโอ้โหบายครับเรียบร้อย เรียบร้อย <laughs> โอ้โห อย่าหาทำนะลูก offlane เนี่ย สู้โอเมก้าก็ไม่ได้ ใครมันจะสู้โอเมก้าได้วะ นะครับผม เออโอเค ผมดาวไม่ลดฮะ เอ็ม วี พี โอเมก้า เอ็ม วี พี ว่ะ ผม เอ็ม วี พี แพ้ <laughs> ดูสกอร์ทีมเราดิ โอ้โหมูลาด ห้าจุดสอง อิชา หกจุดแปด ไวโอ เป็นอันดับสองฮะ ไวโอ ไวโอ โอเคอยู่นะแต่ว่า ไอเนี่ย offlane offlane เรา offlane กับป่าเลยเหรอโอ้โหป่าตายเจ็ดเพิ่งกูเพิ่งดูมูหลานตายเจ็ดตัวเลยเหรอ <laughs> โอ้โห โอเคครับผมก็ประมาณนี้ฮะวิธีการเล่นโตรนะครับผมง่ายๆก็มันก็เล่นเหมือนเดิมนั่นแหละนะฮะของก็ออกเหมือนเดิมนะครับผมแต่ เกมนี้มาพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าถ้าเพื่อนโถมตามไม่ได้เนี่ยแพ้นะ <laughs> โตโร่มันเป็นอารมณ์เหมือนเอ่อลัมเบอร์อะไรพวกนี้แหละมันคล้ายๆกันนะฮะคือแบบต้องเข้าไปแล้วแบบเพื่อนต้องตามให้ทันอ่ะอ่าเพราะว่าเราเป็นตัวที่แบบชนแล้วแบบซีซีทันทีฮะคือถ้าเราชนแบบโดน carry ปุ๊บแล้วแบบป่าเราตามได้ปุ๊บปุ๊บปาด carry ฝั่งตรงข้ามตายเงี้ยเนี่ยคือดีนะครับผมแต่ถ้าเราชนเข้าไปปุ๊บแล้วแบบเพื่อนอยู่ข้างหลังเข้าไม่ได้ อะไรแบบเนี้ยเออคือนั่นแหละฮะนรกเลยฮะ <laughs> นรกของเราเอง โอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมถ้าชื่นชอบก็ sub และแชร์ไว้ด้วยนะฮะ See you again next time. Bye bye.